ได้ถวายไทยธรรมแก่พระภิกษุ สองได้ช่วยเหลือผู้อื่น ฉะนั้นการทำบุญวันศาสตร์นี้ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามควรของพระธรรมนิกาย ทำก็ควรทำบุญนั้นบ่อยๆ ควรทำพระและปฏิภาณธนสารสมบัติประสมจำนงหมายสิ่งใดแล้ว ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จสมปราร
บุญข้าวสาก จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างๆให้มารับเอาบุญกุศล ไม่เห็นนอกจากผู้ที่ สำเร็จไปเพื่อประดับสติปัญญา ฟังไว้เพื่อที่จะสูญหายลงไป ประเพณีแต่ดูแลเราเลี้ยงเรามา เมื่อล่วงลับไปแล้วก็ ของทาง พุทธศาสนาของเรานั้นสอนให้มี อนุทรัพย์สมบัติมากมายประโยชน์ทั้งหลายเนาะเออ ขออนุโมทนาคนเดียวมีคนเดียวทีนี้ก็ ไม่มีอ่าหรือบอกกล่าวผู้อื่นมาทำบุญก็ดีบุคคลนั้นก็จะมีทั้งเก็บหรือไม่แบ่ง เมื่อแบ่งเสร็จแล้ว บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ขอเชิญ
พี่ได้โอเค
ชาวอีสานทุกท่านและก็ญาติพี่น้อง คุณเนื่องจากวันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสิบ
เดี๋ยว ขอขอเวลานี้อีกหน่อยเร็ว
โอเคครับ
พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิก
วางได้เลยวางซ้อนๆกันไว้ได้เลยโยม มาซ้อนเขาได้ มีแต่นางฟ้าไม่ใช่ ผู้หญิง
องค์ธรรมกถึกนั่นไง หังขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพภเรนตุสังกปา โก ภาวะ ทิติโย วิวา ตุสังขาโร ธรรม วาทันติอัน ปุญญังปัสสุตังอนัปปกังภวันตุเตภวตุสาภามังคลัง
ข้าวสากในกระทงนะโยมนะเอาไปวางที่
ในจังหวัดชลบุรีเราท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นชมรมสมาคมคนอีสานนะครับ คนอีสานพัทยานะครับเมื่อนี้ก็เป็นมื้อบุญข้าวสากพ่อแม่ที่ล้มหายตายจากไปนะครับ ผลท่านนะครับนะ สอง
ขอลำดับขั้นตอนกำหนดการนะคะ เราจะมีพิธีเปิด นายกสมาคมชาวอีสานกล่าวรายงานพิธีเปิดกล่าวเปิดงานค่ะ แล้วก็ทุกคนถือห่อข้าว
เรานะครับ นี้นะครับพี่น้องเรานะครับก็กำลัง รวยพี่น้องเข้า นะครับ
หันหน้านี่ก่อนโอเค
อ่า
คุณว่าหันหน้านะครับโอเค
นะครับเรามาชมนะครับ
การแสดงของสมาคมชาว ปรบมือหน่อยค่ะ
นะครับก็โอ้ยงามหลาย
อ่อนช้อยมากเลยค่ะ สาวๆยิ้ม
บาทเนาะ นก
เออตามไหนมันเหมือน
พี่น้องเขา
กราบขอบคุณครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็คุณสกลคนลุกเจอวาระ รองรองประธานสภาครับคุณบรรจง นะครับ ก็คุณมานะยาประคองนะครับประธานสภาย้ายสถานที่มาจัดงานที่สำนักสงฆ์หนองอ้อแห่งนี้เพราะว่าเรางานบุญข้าวสากนะครับก็จะเป็นจัดขึ้นทุกปีหลังจากงานผีเปรตหรือว่าสัมภเวสีต่างๆที่ไม่มีญาตินะครับก็ถือว่าต่างๆนะครับที่ อยู่ใน ปรโลก
พัทยานะครับ ทั้งชาวพัทยา ที่เป็นคนอีสานแต่กำเนิดที่ทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันด้วยความเป็น แล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเรานั้นมีแต่ความราบรื่นนะครับประสบผลสำเร็จนะครับ
ค่ะขออนุญาตรอสักครู่นะคะ
นิมนต์พระมา ก็ เอาถือน้ำไว้รูปละขวด ยาตะเกหิ กินจิ อาลพิสันติ ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ผู้เป็นบิดามารดา ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันปฏิสนาทิทานาคาทายโยปนามาเส วรุตโม นาโทปัจเจกพุทโธจัสัมโฆนาโถตโรมะมาท่านจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไป
อ่านายกสาริกาของเราว่าต่อไปเนาะขอเจริญ
นี่ครับ
ทวนกำหนดการในวันนี้นะคะ
มองกล้องครับ เรียบร้อยครับ
เชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมกินข้าวปุ้นนะคะเราจะมีโรงทานลือกุลวณิชประธานสภาเมืองพัทยานายเรวัฒน์ผลลูกอินรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี